เคยรู้สึกแบบนี้ไหมคะ เช้าวันจันทร์ที่แสนจะง่วงเหงา สมองยังไม่ยอมตื่น แต่แล้วกลิ่นกาแฟหอมๆที่เพิ่งบดใหม่ๆ ก็ลอยมาแตะจมูก แค่นั้นแหละค่ะ เหมือนมีใครมากดสวิตช์เปิดไฟในหัวให้สว่างขึ้นมาทันที ความรู้สึกนั้นมันคืออะไรกันน่า แล้วมันเป็นแค่ความรู้สึกไปเองหรือเปล่า สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ Tobton Podcast ของเรานะคะ วันนี้เราจะมาชวนคุยกันในหัวข้อที่หอมกรุ่น และน่าสนใจมากๆค่ะ กับคำถามที่ว่า กลิ่นกาแฟมีผลต่ออารมณ์ และความคิดสร้างสรรค์ของเราจริงหรือ หลายคนอาจจะคิดว่าพลังของกาแฟมาจากคาเฟอีนที่เราดื่มเข้าไปเท่านั้น แต่ความจริงแล้ว พลังที่มองไม่เห็นที่ซ่อนอยู่ในกลิ่นของมัน อาจจะมีอิทธิพลต่อสมองของเรามากกว่าที่คิดก็ได้ค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูกันแบบวิทยาศาสตร์เบาๆกันก่อนนะคะว่า เกิดอะไรขึ้นเมื่อเราสูดกลิ่นกาแฟเข้าไป พอเราสูดหายใจเอาไอหอมๆของกาแฟเข้าไปปุ๊บ สารให้กลิ่นในกาแฟจะเดินทางผ่านโพรงจมูก ขึ้นไปปลุกตัวรับกลิ่น แล้วส่งสัญญาณตรงไปที่ระบบลิมบิกในสมองของเราทันทีเลยค่ะ ซึ่งเจ้าส่วนนี้เนี่ยเป็นเหมือนศูนย์บัญชาการใหญ่ที่ควบคุมทั้งอารมณ์ ความทรงจำและแรงจูงใจของเราเลยนะคะ สัญญาณนี้จะไปกระตุ้นให้สมองหลั่งสารแห่งความสุขออกมา อย่างโดปามีนและเซโรโทนิน ผลลัพธ์ก็คือเราจะรู้สึกเพลิดเพลิน ตื่นตัว และผ่อนคลายขึ้นมาทันที เหมือนเป็นการ warm up สมองให้พร้อมทำงานนั่นเองค่ะ แล้วมันส่งผลต่ออารมณ์ของเรายังไงบ้าง มีงานวิจัยที่น่าสนใจหลายชิ้นเลยค่ะ เขาพบว่าแค่การได้ดมกลิ่นกาแฟเพียงอย่างเดียว ก็ช่วยเพิ่มระดับความตื่นตัวทำให้เรามีสมาธิจดจ่อกับสิ่งต่างๆ ได้นานขึ้น แถมยังช่วยให้ความทรงจำของเราทำงานได้ดีและเร็วขึ้นด้วยนะคะ ที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคือ กลิ่นกาแฟอาจช่วยลดระดับฮอร์โมนความเครียดอย่างคอร์ติซอลได้ด้วยค่ะ แม้ในคนอาจจะยังไม่เห็นผลชัดเจนเท่าในสัตว์ทดลอง แต่ผู้เข้าร่วมทดลองหลายคนก็รายงานตรงกันว่า พวกเขารู้สึกสงบและผ่อนคลายมากขึ้นจริง ๆ ค่ะ แค่ดมก็หายเครียดได้เนี่ย สุดยอดไปเลยว่าไหมคะ มาถึงคำถามสำคัญ แล้วมันช่วยให้เราครีเอทีฟขึ้นได้ยังไง ตรงนี้ต้องบอกว่ามันเป็นผลพลอยได้ที่มหัศจรรย์มากค่ะ แม้จะยังไม่มีงานวิจัยที่ชี้ชัดว่า กลิ่นทำให้สร้างสรรค์ขึ้นโดยตรง แต่ลองคิดตามนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกอารมณ์ดี สมองปลอดโปร่ง ไม่เครียด และตื่นตัว สภาวะแบบนี้ล่ะค่ะ คือสภาวะที่สมองพร้อมจะคิดอะไรนอกกรอบมากที่สุด กลิ่นกาแฟช่วยสร้างพื้นฐานทางอารมณ์ที่สมบูรณ์แบบให้เรา พอรวมกับบรรยากาศดีๆ อย่างเสียงเพลงเบาๆ หรือเสียงพูดคุยในร้านกาแฟ มันยิ่งช่วยกระตุ้นให้เราเชื่อมโยงไอเดียที่แตกต่างเข้าหากันได้ง่ายขึ้น เกิดเป็นความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ ขึ้นมาได้นั่นเองค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้ หลายคนคงอยากลองเอาพลังของกลิ่นกาแฟไปใช้ดูบ้างแล้วใช่ไหมคะ ง่ายนิดเดียวเลยค่ะ หนึ่ง ลองสร้างพิธีกรรมดมกลิ่นก่อนดื่ม ก่อนจะชงกาแฟ ลองตักเมล็ดกาแฟที่บดแล้วมาใส่แก้วเล็กๆ แล้วดมกลิ่นหอมๆของมันสัก ห้าถึงสิบ วินาทีค่ะ เป็นการส่งสัญญาณปลุกสมองให้พร้อมสำหรับวันใหม่ สอง ปรับบรรยากาศให้หอมกรุ่น ลองหาถ้วยสวยๆ มาใส่เมล็ดกาแฟคั่วสดไว้บนโต๊ะทำงาน หรือจะใช้เทียนหอม สเปรย์อับอากาศกลิ่นกาแฟก็ได้นะคะ บรรยากาศที่ดีจะช่วยให้เรามีสมาธิและไอเดียแล่นปรื๊ดเลยค่ะ สาม ใช้เป็นตัวช่วยเวลาพักเบรก เวลาคิดงานไม่ออก ลองลุกขึ้นไปพัก ดมกลิ่นกาแฟสักครู่ ให้สมองได้พักผ่อน การเว้นช่วงสั้นๆ แบบนี้ บางทีกลับมานั่งอีกที ไอเดียดีๆ ก็ผุดขึ้นมาเองเลยค่ะ สรุปง่ายๆก็คือ กลิ่นกาแฟไม่ได้เป็นแค่กลิ่นหอมที่ทำให้เราอยากดื่มกาแฟเท่านั้นนะคะ แต่มันคือเครื่องมือทองคำที่ส่งผลโดยตรงต่อสมองส่วนอารมณ์และความทรงจำของเรา ช่วยปรับมูดให้ดีขึ้นทำให้เรารู้สึกตื่นตัว ผ่อนคลาย ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นเหมือนวัตถุดิบชั้นดีที่ช่วยเสริมพลังความคิดสร้างสรรค์ของเราให้ทำงานได้อย่างเต็มที่ค่ะ ครั้งต่อไปที่คุณได้กลิ่นกาแฟ ลองหยุดสักนิด แล้วสูดลมหายใจเข้าไปลึกๆนะคะ คุณอาจจะค้นพบพลังที่ซ่อนอยู่ ในการเริ่มต้นวันใหม่ที่สดใส และเต็มไปด้วยไอเดียดีๆ ก็ได้ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ หวังว่าเรื่องราวของกลิ่นกาแฟในวันนี้ จะเป็นประโยชน์และสร้างแรงบันดาลใจให้คุณผู้ฟังได้ไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้า สวัสดีค่ะ
ถ้าชอบเนื้อหาดีๆ จากเรา อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ไว้นะครับ อี พี ต่อไปเราจะพาไปทบต้นในความรู้เรื่องไหน รอติดตามกันได้เลยครับ